สัมมาสมาธิชนิดที่มีพรหมวิหารเป็นอารมณ์ วาเสถะ เมื่อภิกษุนั้นมองเห็นนิวรณ์ทั้งห้าเหล่านี้ ที่ตนละได้แล้วอยู่ ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อปราโมทย์เกิด ปีติย่อมเกิด กายของผู้มีใจปีติย่อมสงบระงับ ผู้มีกายสงบระงับย่อมเสวยสุข จิตของผู้มีสุขย่อมเป็นสมาธิ เธอนั้นด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยเมตตา ย่อมแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง และทิศที่สอง ที่สาม ที่สี่ ก็เหมือนอย่างนั้น เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งหมดทั้งสิ้น ในที่ทั้งปวง ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ และเบื้องขวาง ด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยเมตตา เป็นจิตไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท กว้างขวาง ประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวง ไม่มีขีดจำกัด แล้วแลอยู่ วาเสถะ เปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้มีกำลัง ย่อมเป่าสังให้ได้ยิน ได้ทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากฉันใด ในเมตตาเจโตวิมุตติ ที่เจริญแล้วอย่างข้างบน นี้ กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัด ย่อมไม่มีเหลืออยู่ ไม่ตั้งอยู่ในเมตตาเจโตวิมุตติ อันเป็นกรรมที่ไม่มีขีดจำกัด นั้นก็ฉันนั้น วาเสถะ นี้เป็นทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมทั้งหลาย ต่อไปนี้ทรงแสดงข้อกรุณา มุทิตา อุเบกขา อีกโดยเนื้อความอย่างเดียวกัน ทุกๆข้อเป็นหนทางเหมือนกัน ในพระบาลีว่า แม้นี้ แม้นี้ ก็เป็นหนทางเพื่อความอยู่ร่วมกับพรหมทั้งหลาย